สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็วันที่ 17 นะครับ ตุลาคม 2564 นะครับผม บรรยากาศแจ่มใสเหมือนทุกเช้านะครับผม แต่ไม่เหมือนเดิมตรงที่อุณหภูมินะครับ หล่นฮวบอย่างกับบิตคอยน์เลยทีเดียวนะครับผม เนื่องจากเมื่อวานนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 20 องศานะครับผม ตื่นเช้ามาอยู่ที่-3 องศา อยู่ที่-3 องศานะครับผม หล่นฮวบๆเลย หนักมากนะครับผม มีพายุลมเย็นเข้านะครับผม ฝากถึงเพื่อนๆแรงงานชาวไทยที่อยู่ในเกาหลีทุกคนนะครับผม ให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม อุณหภูมิค่อนข้างที่จะต่ำ หล่นฮวบเร็วมากนะครับผม โรคภัยอันตรายที่เกิดกับชาวแรงงานเราก็คือหัวใจวายเฉียบพลันนะครับผม เพราะว่าร่างกายมันปรับสภาพไม่ทันนะครับผม ใส่เสื้ออุ่นๆนะครับผม ห่มผ้าห่มหนาๆนะครับผม รักษาสุขภาพ เก็บตังค์กันเยอะๆนะครับผม จะได้กลับบ้าน เอาชีวิตกลับบ้านไปด้วยนะครับผม อย่าเอาแค่เถ้ากระดูกกลับบ้านไปด้วยนะครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ